สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับอาจารย์ก้อยกันกวีอีกครั้งนะคะ คลิปนี้เราดูดวงตามราศีเกิดกันเป็นคลิปของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นะคะ ก่อนที่เราจะดูดวงอาจารย์ก้อยก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมค่ะ ถ้าท่านถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามอาจารย์ก้อย เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ก้อยด้วยนะคะคลิปของชาวราศีสิงห์ซึ่งคนเกิดราศีสิงห์ก็จะเกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายน หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีสิงห์ค่ะ อาจารย์ก็จะดูตามหลักของโหราศาสตร์นะคะ แต่เราจะใช้ไพ่ยิปซีประกอบในคำบรรยายค่ะ เราจะดูเรื่องของการงานการเงินความรักเรื่องของสุขภาพค่ะ จะดูแบบกว้างๆไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะทีนี้เราจะมาเริ่มต้นดูเรื่องของการงานกันเลยค่ะ การงานของท่านนะคะ ไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะ เดือนธันวาคมเป็นเดือนสุดท้ายของปีนะคะ แต่ก็เป็นเดือนแห่งความโชคดี ชาวราศีสิงห์จะมีข่าวดี มีความโชคดีเรื่องของหน้าที่การงาน หรือข่าวดีที่ท่านรอคอยนะคะ การทำงานจะได้ผลประโยชน์ตามที่รอคอยจะมีชื่อเสียง ทำให้ท่านเกิดกำลังใจในการทำงาน ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ ไปในทางที่ดีมีความก้าวหน้านะคะ กิจการค้าขายมีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ได้รับความร่วมมือ ได้รับกำลังใจ ได้รับการสนับสนุน หรือคิดจะทำโครงการใหม่ๆ ก็เกิดแนวความคิดใหม่ๆ มีแนวร่วมใหม่ๆเข้ามานะคะ เกิดความร่วมมือที่ดีมากขึ้นค่ะ การติดต่อเจรจาค้าขายมีความสำเร็จค่ะ งานประจำมีการเปลี่ยนแปลงหน้าที่ตำแหน่งนะคะ มีโอกาสได้รับการพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะโครงการเก่าเสร็จไปโครงการใหม่ก็ได้เข้ามานะทำให้เกิด ความสามารถนะคะ ก็คือทำให้ตัวท่านเองรู้สึกว่าเป็นที่ชื่นชอบของเจ้านายหรือเป็นที่ไว้วางใจนะคะ ก็แสดงศักยภาพเต็มที่ แต่ไพ่ใบต่อมานะคะ จะเป็นไพ่แปดถ้วย อันนี้ก็คือข้อควรระวังในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะไพ่แปดถ้วยก็เตือนว่าถึงแม้ว่าจะมีความโดดเด่นเรื่องของหน้าที่การงาน แต่ภารกิจของชาวราศีสิงห์ก็ยังมากอยู่นะคะ สร้างความอึดอัดใจให้ท่านไม่น้อยเหมือนกัน เกิดสถานะเกิดสถานการณ์ที่เป็นลักษณะความอึดอัด บางทีเจ้านายจะมอบหมายงานต่างๆที่ตัวท่านเองอาจจะยังไม่อยากจะอยากทำ แต่ก็ต้องทำ หรือบางทีได้งานเพิ่มเพราะคนรอบข้างหรือบริวารหรือเพื่อนร่วมงาน มีการลาออกไปหรือการไปอยู่แผนกอื่นนะคะ ทำให้ชาวราศีสิงห์มีภารกิจที่ต้องทำมากขึ้น หรืออีกอย่างหนึ่งแปดถ้วย อาจจะได้รับมอบหมายนะคะ ให้ไปประจำภารกิจต่างๆ ให้ไปประจำที่สาขาอื่นนะคะ ทำให้ถึงแม้จะรู้สึกไม่อยากไปก็ต้องไปนะคะ แต่ แปดถ้วยตรงนี้บางทีก็จะบอกชาวราศีสิงห์ค่ะว่าลองมองโลกในแง่ดีว่าข้างหน้ามันอาจจะมีอะไรดีๆให้เรา ท้าทายให้เราทำหรืออันนึงตัวท่านเองเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขได้เพราะว่าท่านจะใช้ทักษะเก่าๆเข้ามาความสามารถของท่านยังมีอยู่เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างอาจจะทำให้ท่านมีความรู้สึกสุขสดชื่นในการทำงานหรือมี อะไรต่างๆดีๆเข้ามาบ้างก็ได้นะคะเพราะว่าแปดถ้วยเนี่ยบางครั้งเนี่ย เอ่อ เราอาจจะเหนื่อยล้าจากสิ่งที่มันเป็นอยู่แต่ถ้าเรามองข้างหน้าว่ามันอาจจะท้าทายความสามารถเราเราลองสร้างกำลังใจของเราขึ้นมานะคะจะทำให้ชาวราศีสิงห์มีกำลังใจในการทำงานมีกำลังใจที่จะ ฝ่าฟันอุปสรรคที่ยังเกิดขึ้นอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแต่ผลตอบแทนก็คุ้มค่าอย่างที่ที่ท่านทุ่มเทเหมือนกันนะคะการเงินไพ่สี่เหรียญค่ะไพ่สี่เหรียญไพ่ใบแรกก็จะบอกท่านนะคะว่าการเงินของชาวราศีสิงห์มีความมั่นคงดีนะคะแต่การลงทุนที่เสี่ยงเกินไปหรือยังไม่ค่อยรู้เรื่องมากจะต้องศึกษาหรือจะต้องสอบถามผู้รู้นะคะถ้าหากไม่แน่ใจก็เลื่อนที่จะลงทุนไปได้หรือยังไม่ลงทุนจะดีกว่านะคะโดยภาพรวมสี่เหรียญสี่เหรียญเนี่ยถือว่าการเงินยังมั่นคงดีผลตอบแทนดีกิจการค้าขายหมุนเวียนเข้ามาดีได้ตามที่ตัวเองคาดหวังนะคะแต่ก็อย่างที่บอกค่ะระวังการลงทุนที่เสี่ยงเกินไปอาจถูกหลอกได้นะคะทีนี้เราจะมาดูใบต่อมาค่ะแปดดาบข้อควรระวังในส่วนของการเงินนะคะอันดับแรกค่ะระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายนะคะบางทีจะมีเหตุให้จ่ายเงินเกินตัวเกินงบประมาณที่ตั้งไว้แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของตัวเองเลยอันนี้แปดดาบบางครั้งจะมาจากอันดับแรกค่ะ การเซ็นค้ำประกันการให้คนหยิบยืมเงินไปไม่ได้คืนก็ทำให้ตัวท่านเองต้องควักเงินเก่าออกมาใช้หรือประการต่อมานะคะ จะต้องจ่ายเงินในด้านของการซ่อมแซมวัสดุอุปกรณ์เครื่องใช้ สำนักงานหรือที่อยู่อาศัยนะคะการเงินยังจะต้องมีรายจ่ายอยู่ต้องควบคุม หรือวางแผนให้ดีๆนะคะหรือบางทีแปดดาบสถานการณ์บางอย่าง กิจการบางอย่าง มันอาจจะไม่มีรายได้นะคะหรือบางทีเงินมันรั่วไหล หรือการร่วมงานแล้วมีปัญหาทำให้ตัวท่านเองเกิดภาระมากขึ้นคงจะต้องทบทวนว่าอาจจะถึงคราวที่จะยุติสำหรับกิจการบางอย่างนะคะเพื่อจะได้เงินทองนั้นจะได้ไม่รั่วไหลต่อค่ะความรักสำหรับคนมีคู่นะคะชาวราศีสิงห์ไพ่เดอะสตาร์ค่ะ ชาวราศีสิงห์เดือนธันวาคมนะคะอย่ามัวแต่ทำงานจนขาดความเอาใจใส่ดูแลคนรักของท่านนะคะหันกลับมาดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะหากมีปัญหาอะไร ก็ปรับความเข้าใจกันนะคะ บางเรื่องความรักของท่านเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาเกิดความไม่เข้าใจกันก็ด้วยของเรื่องคนอื่น ปัญหาของเครือญาติ ปัญหาของผู้ใหญ่ของคนรักนะคะ แต่ก็คงจะต้องใช้ความอดทนอดกลั้น อีกไม่นานก็จะปรับความเข้าใจกันได้ในที่สุดค่ะ ไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ ตัวของชาวราศีสิงห์เองจะมีโชคลาภจากคู่ครองนะคะ มีเกณฑ์จะมีโอกาสนะคะ ได้ทรัพย์สินได้มรดกนะคะ หรือมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ Wheel of Fortune จะส่งผลไปถึงชาวราศีสิงห์จะมีลูกหลานนำชื่อเสียงนะคะ นำโชคลาภมาสู่ตัวท่านและก็มาสู่ครอบครัวด้วยค่ะ ความรักของคนโสดนะคะ หยิบมาไพ่ใบแรกค่ะ สามดาบ สามดาบคนโสดเนี่ยมีแต่ปัญหาเรื่องของความรักนะคะ บางครั้งรักกับใครก็ไม่เคยสมหวัง บางครั้งก็จะเกิดปัญหารักซ้อนซ่อนรัก จนทำให้คนโสดไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับใครนะคะ แต่ด้วยความบังเอิญค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ไพ่ที่สองเป็นไพ่สิบเหรียญ ไพ่สิบเหรียญเกณฑ์ชะตาของชาวราศีสิงห์จะเจอคนที่ถูกใจ ซึ่งจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่มั่นคง มีความอบอุ่น หรือจะเกิดจากการได้ติดต่อประสานงานกันนะคะ เป็นลักษณะของความรักที่ไม่ได้เปิดเผย แต่จะเป็นลักษณะของกัลยาณมิตร บางทีหากตัวของชาวราศีสิงห์ที่มีความรู้สึกไม่ดีจากความรักครั้งก่อนมาเนี่ย ถ้าในช่วงเดือนนี้ถ้าท่านรู้สึกดีกับใครสักคน ลองเปิดใจ ลองคบหาดูใจกัน อย่างน้อยก็เป็นกัลยาณมิตรกัน เป็นเพื่อนกัน ให้คำปรึกษากัน อาจจะมีพัฒนาการนะคะ เป็นความรักและก็เป็นครอบครัวกันได้ในที่สุดค่ะ สุขภาพของท่านนะคะ หยิบมาไพ่ใบแรก เจ็ดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้าชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมนะคะ อย่าหักโหมทำงานหนักมากเกินไปนะคะ ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพ ระมัดระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยในขณะปฏิบัติหน้าที่ หมั่นดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ระมัดระวังเรื่องของการใช้อุปกรณ์ การใช้เครื่องมือต่างๆในการปฏิบัติหน้าที่ และก็ที่สำคัญนะคะ ระวังเรื่องของดินฟ้าอากาศแปรปรวนค่ะ ไพ่ใบต่อมาค่ะ ไพ่เก้าถ้วย ข้อเสนอแนะนะคะ ไพ่เก้าถ้วยบางครั้งชาวราศีสิงห์จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือเป็นคนที่เป็นจุดเด่นของสังคม ทำงานเก่ง ได้พบปะผู้คนมากมายนะคะ แต่ด้วยลักษณะของท่านหรือการพูดจาอะไรของท่าน บางทีท่านปรารถนาดี ก็ต้องระมัดระวังบางทีจะมีคนแปลในเจตนาให้ร้าย หรือนินทาว่ากล่าวท่านนะคะ หรือหมั่นไส้ท่านได้ อย่าไปถือสา อย่าไปเอามาเก็บมาใส่ใจนะคะ ขอให้ปล่อยวาง เพราะชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ เกณฑ์ชะตาของท่านเนี่ย เขาจะบอกว่ามีศัตรูก็จะแพ้ภัยไปเองนะคะ อย่าไป อย่าไปอาฆาตมาตร้ายนะคะ ทำจิตใจให้ปล่อยวางมีเมตตาและทุกอย่างจะดีขึ้น และก็มองโลกในแง่บวก ชาวราศีสิงห์จะทำ จะทำให้จิตใจท่านผ่องใสนะคะ และทำให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตค่ะ เอาละค่ะ อาจารย์ก้อยก็ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการเข้ามาชม พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ